ดิพี่ตัดลุยพี่ตัดลุยลุยลุย
แล้วตำรวจอ่ะ โอเคผมขอดูก่อนนะ โอเคนี่ตอบไม่หยุดเลยไม่รู้จะยังไงเนี่ย
อะไรพี่ตอบไปเดี๋ยวผมขับให้พี่ตอบเลยพี่ตอบเลยโอเค
โอเค
คนดูพี่ตัดเท่าไหร่ครับตอนนี้
สี่ร้อยสิบ
โอเคนะครับสี่ร้อยสิบคนตรงนี้นะ เมื่อกี้ challenge เมื่อกี้ผ่านไปแล้วถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
challenge ใหม่กำลังเกิดขึ้น
เดี๋ยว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  อ้าวเหรอมันได้เรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเราจะเอาเต้าหู้คันนี้นะครับ
อืม
ไปขายยาครับ โดยให้พี่ตั๊ดขับ
เฮ้ย
แล้วไปหนีตำรวจโดยเหินเมื่อกี้ครับ
อุ้ย หืม
เราไม่ต้องคิดถึงว่าเกมไม่เกมเราคิดถึงว่าเราหนีจุดเมื่อกี้ได้ก็พอ
โหเดี๋ยวนะโหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเค
อ่า
แยดแค่
ผมไม่รู้ว่ามันจะว่าจะเกมหรือไม่เกมแต่ผมว่ามันสนุก
นั่นน่ะดิ
ถ้าสนุกก็ก็ก็แค่ส่งกาชามาครับแค่นั้นเลยครับ
อืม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 
สบายสบาย ผมต่อรองตำรวจให้ด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวไหม
โอเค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 เชอะแต่เมื่อกี้ยังต้องต้องปักก่อนนะว่ามันตรงไหนอะ
อ่าผม ผม ผมซ้อมพี่ก่อนนะนี่เนี่ยผมซ้อมพี่นะผมจะบอกพี่นะเทคนิคนะปึ๊บมานี่ใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฟื้บมานี่ปั๊บ
ปึ๊บรูหารูที่มันจะมีรูอยู่รูนึง รูเล็ก
โหมาถึงเวลาไปลืมชัวร์ รูเล็กๆเหรอ
ๆแม่ก็เข้าเข้าปกติเลย
เออตำรวจเขารู้อ่ะ
อ่าแต่มันจะมีรูอยู่
แต่ตำรวจเขาลอยอย่างนี้ได้ทุกคนเหรอจริงเหรอ โอ้
ตำรวจลอยอย่างนี้ได้ทุกคนไหมไม่นะเดี๋ยวนะ
ย มันก็มีชนพลาดบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ได้ตำรวจเขาจะพลาดบ้างแต่เมื่อกี้พี่ซ้อมมาแล้วนี่
เออโหเดี๋ยวนะมันต้องหาต้นไม้ต้นนั้นก่อนเติมน้ำมันเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมัน
อ่าพี่มีน้ำมันไหมคำถามมันคือพี่มีน้ำมันไหม แต่น้ำมัน
เพราะว่าพี่ก็ว่ามันจะหมดเมื่อกี้ แม่ขายยาเลยเหรอ
อะไรนะไข่กา
โนเนีย โนเนีย
ปั๊มอยู่บอกปั๊มกาชาอยู่
พี่
ปั๊มกาชาอยู่
ปั๊มกาขอบกันอยู่สองคน
จะจะขอบพาทำ challenge เนี่ย
จ๋าให้ช่วยไหม
ปั๊มกาชากันอยู่สองคนเนี่ย
ให้ช่วยไหมเดี๋ยวนะคันนี้ได้ป่าวะมันไม่ได้ดิงับไงดีวะขอบ
อ่าโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมันเอารถเต้าหู้ทำ challenge อยู่แต่ใกล้ละเนี่ย
โอเคครับพี่โอเคครับ
ต้องเอาให้เต็มภายในเที่ยงคืนเนี้ย
พี่เท่าไหร่พี่พูดสิ
ฮะ
พี่หายเท่าไหร่
ตอนแรกก่อนที่จะมาทำ challenge อะขาดอยู่ประมาณพันสาม ตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วว่ะเพราะตอนนี้มันปล่อยไหลอยู่อะจะขอบอกให้ปล่อยไหลอยู่อะ
อ่า อ่า
ก็อาจจะ
สวัสดีครับ
ก็อาจจะ มันมาทีละสิบลูกสิบลูกสิบลูกอะก็อาจจะสักเจ็ดแปดร้อยลูกอะตอนนี้ที่ขาดอยู่
ครับ ครับ เอ่อมันมันทางไหนนะ A C C A C อ่ะว่าอะไรนะ
C A C T U S B A N D Cactus Band
ฮะ ตัดแบน
เออ Cactus
<laughs> บอกว่า
กี่ลูกนะ
Band
challenge challenge ใหญ่กำลังมาบอกด้วยเร็ว
เออ challenge ใหญ่กำลังมา ขอบจะพาไปขายยาอะไรไม่รู้เนี่ยเต้าหู้เนี่ย
ขายยา
นี่ นี่
นี่เลยเหรอ
และพี่ผมขาดอยู่ฮะ
ใช่
พี่ชายของผมคนนี้
โอ
แคป้ตัสแบนนะ
ย
ไต่ถังบอกด้วยตัดไต่ถัง
กระหล่ำ
ตัด
มาดูได้
อะไรวะ
ตัดไต่ถังตอนเนี้ย โอ้โหขอบคุณมากตรงเนี้ย
อ่ามาดูได้
พูดละขึ้นพูดละขึ้น พี่ผมต้องมี
อ่าพี่พร้อมพี่
ไม่ได้
เออ
ขับพี่ขับเดี๋ยวคุยให้คุยให้เสร็จ
โอเคโอเค
มีแค่นั้น
ก่อนทำใจให้โล่งๆ
พูดละ
โอเค
อ่าคุยให้เสร็จทำใจให้โล่งๆ
ขึ้นทุกคนอย่าลืมนะฮะ ไปนะครับ พี่ตั๊ดนะฮะ
เออ
พี่ตั๊ดพี่ชายผมหนึ่งเดียว พี่ชายผมอีกหนึ่งคน นี่ต้องพูดอย่างนี้
เออขอบคุณมากเลยนุ่นเนี้ย
เออพี่
เมื่อกี้ เมื่อกี้ทั้งสิงโตพาไปโดดร่มมาแล้ว ได้มา เก้าร้อยลูก นี่คราวนี้ จาคอบ อ่า จาคอบนี่น่าจะแบบ หกเจ็ดร้อยลูกแล้วเหมือนกันมั้ง เดี๋ยวนูเนียอีก เอาดูที่ ดูที่วันเนี้ย <laughs> เออ มันจะยังไง
ตอนนี้ตั๊ดไต่ถังคืออะไรนะ
คือตอนนี้ โอ้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเนี่ยต้องมาลองขับเต้าหู้ เดี๋ยวจะรู้ว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ไต่ได้ทุกอย่าง สไปเดอร์แมน
ไต่ถัง
ใช่
พี่
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปหานะนุ่นเนี่ยนะ เดี๋ยวเราไปเปิดกาชา
ได้ครับพี่ชาย
เอ้ย กาชาเปิดเต็มแล้วนี่หว่านุ่นเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันนั่นแหละเดี๋ยวโทรหาครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับนุ่นเนี่ย
ครับ ครับพี่ยินดีครับ เลิฟเลิฟรู้กันอยู่
เลิฟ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 
ครับพี่
โอ้ นุ่นเนี่ยส่งมาไง ส่งคน อ่ะ คราวนี้พี่รอเลย พี่ขับรอเลย
พี่สมรวย
พี่ต้องปักตรงไหนวะเนี่ยชิบหายแล้ว
ผมวิทย์ก็ได้พี่พี่บอกทุกคนเลย มากันห้าทุ่ม เอาเหรอ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมกระจายข่าวให้ผมทำธุระแป๊บหนึ่ง
ข้าวนะพี่ พี่กินข้าวไปด้วยทันวะอ้าว ข้าวไม่มี ไม่เป็นไร ทันแหละ อยากจะสรุปยอดให้ดูจริงๆเลยนะ เดี๋ยวนะ สอง สาม ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 เจ็ด ห้า แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห้า สิบห้า ห้า สิบหก ห้า สิบเจ็ด ห้า สิบแปด ห้า สิบเก้า ห้า สองพันห้า สองพันห้า สองพันสามร้อยห้า สองพันสี่ โอ้ย มันต้องเครื่องคิดเลขแล้วอะตอนเนี้ย ไม่ มันมาเป็น เป็นก้อน น่าจะได้ประมาณสี่ห้า มันน่าจะได้ประมาณสองสามร้อยลูกเนี่ย
ไอพี่ตั้งสมาธินะ ไป
โอเค เอามาแล้วเหรอ
แล้วตำรวจเบาๆนะ
อุ้ย
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคุณตำรวจโทษทีลื่น
ตัดพี่ตัดพี่ตัดพี่ตัด
อ่ามามา
ลื่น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 
เด้งเหรอ
ลื่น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 
พี่ผมตื่นเต้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ถอยหลัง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 
โอเค โอเคโทษโทษโทษนะโทษโทษขอตรงนี้ ทางไหนวะขอบ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเอายังเอายัง
โอเค
เออตรงไปขวาอีกขวาอีกขวานี้ขวานี้
โอเค
ขวานี้ขวานี้อ่าเข้าด้านหน้า
โอเค ด้านหน้านะโอเค
ด้านหน้าเป็นทางเข้าแล้วด้านหน้าเป็นทางเข้าแล้วขวาเพื่อทางเข้าแล้ว
ตรงนี้นะโอเค
อ่า ขวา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 
แล้วต้นไม้
ที่ตรงไปตรงอย่างเดียว อย่างเดียว
ตรงอย่างเดียวนะ
คุมรถ
แล้วแล้วตรงไหนอะ
ซ้ายมือนี่บนต้นไม้ซ้ายมือนี่ต้นไม้ใหญ่ซ้ายมือลุย
โอเค
ลุยลุยลุย
โอเค
ลุยลุยดิพี่ตั๊ดลุยพี่ตั๊ดลุยลุยลุย
แล้วตำรวจอะ ตำรวจก็มา
โอ้ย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 ้เจ็บ
โอ ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงโอ้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ
ชิบหายทางไหนต่อวะ
ตรงไปตรงไป over over ตรงไปตรงไป
โอเวอร์เหรอตรงไปคือโอเวอร์เหรอ
ซ้ายมือซ้ายมือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี้ยวซ้ายตรงยาว ตรงยาวตรงยาวคือ
โอเค
over ตรงยาวคือ over
โอเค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 
ก่อนแล้วยอดเท่าไหร่พี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้ตอนนี้สติสติ เดี๋ยวนะ
over over
โอเวอร์ตรงเนี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยได้แล้วพักหลังอะ
ฮึบฮึบ เฮ้ยลองพี่ได้ได้ได้พี่ต้องได้ดิ หน่อยเชียร์แบบนี้ดิวะ
โอ้โห
รถให้อยู่คุมรถ
ขึ้นขึ้นปะ
คุมรถให้อยู่กด A กด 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 A เชียร์ต่อดิไปต่อดิไปต่อเลย
เจ็ดเค ล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบ
ตรงไปตรงไปก่อนตรงไปตรงไปขึ้นขึ้นเนินไป ตรงไป
ไงอีก
ขึ้นซ้ายไปขึ้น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 ขวา
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
โอ้โห
เล่นก่อนดีเล่นก่อนดี
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้เล่นก่อนดี
โอเค
ขอโทษครับ
ครับขอโทษ
ขอขึ้นก่อนนะ
พี่ตาขอโทษครับพี่ตาขอโทษ
สบายสบายสบาย
ซ่อมได้ไหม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 ขำเล่นกันขำๆนะซ่อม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 
ซ่อมได้ไหม ซ่อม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  เดี๋ยวนะกล่องซ่อมอยู่
เอาละ
อันเนี้ยกำลังเสริมด้วยนะโจเซฟอันเนี้ยกำลังเสริมนะ
ในรถ กล่องซ่อมอยู่ในรถว่ะ
ไม่เรียกไม่เรียกคันเดียวคันเดียวพอ
เอาละเอาละเอาละ
โอเคอันเนี้ยกำลังเสริมเลยผมซ่อมให้เลย
โอเคนะพี่มาลองเฉยๆนะนิดนึงนิดนึงนะ
ไงสูตรนี้ดีไหมพี่ตั๊ด
จูนมาเหรออันนี้คือจูน
เออมันก็จูนมาแล้วแต่มันมันนิดนึงอ่ะมัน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 ลอยลอยอยู่นิดนึงแต่มันก็ไต่ได้ ไต่ได้อยู่อ่ะเออ โอ้ยขอบคุณมากเลยคุณตำรวจ
เล่นได้อยู่ครับ
ก็ถือว่าโหดอยู่นะพี่ตั๊ดอันนี้โหดอยู่นะ
โหดไหม
ได้ใช้ได้อยู่
มันอยู่ที่คนขับมั้งอยู่ที่คนขับ
โหดไป
<laughs>
หมดหมดอยู่ที่คนขับ
ข้าว
ตัดมีข้าวป่ะ
เอ่อพี่พี่อยากจะบอกว่าพี่พี่ไม่มีข้าว
พี่ตัดมีข้าวป่ะ
มีข้าวป่ะขอกินข้าวด้วยได้ไหมแวะกินข้าวแป๊บนึง
ตำรวจมีข้าวป่ะ ขอขอขอซื้อข้าวป่ะ
ขอซื้อข้าวด้วยได้ไหม
ขอซื้อต่อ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 
ขอซื้อข้าวใกล้ใกล้แล้วประมาณสอง
เออ
กระเป๋าเลยเหรอ
นาที
โจนี่ไม่มีความเตรียมพร้อมเลยเนี่ย
กระเป๋าอะไรครับ
สองนาทีเหลือสองนาทีเหลือ
ห้าสามศูนย์
กระเป๋าอะไร
สองนาทีเหลือสองนาที
ห้าสามศูนย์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 
เอ่อสี่หนึ่งห้าด้วยสี่หนึ่งห้าด้วยนะ
ห้าสามศูนย์ห้าสาม ไอ้เหี้ยข้าวหิวข้าวหิวข้าวโจรหิวข้าวไอ้เหี้ยโจรหิวข้าว
สี่สี่สี่หนึ่งห้าด้วยครับสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งห้า ขอบขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
คือเลี้ยงเลี้ยงเป็นลูกแล้วอ่ะ
โจรหิวข้าว
กระเป๋าอะไรฮะกระเป๋าอะไรฮะ
กระเป๋าสี่เจ็ดสามครับ
โอนเผื่อด้วยพี่ตั้งโอนเผื่อด้วย
สี่เจ็ดสามนะเดี๋ยวก่อนฮะ
ครับผม
เดี๋ยวนะเอาให้ทันข้าวรอบนี้ก่อนพี่รู้สึกว่าเลือดจะลด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตัส
อ๋อ เออเออแวะโรงพยาบาลก็ได้นะครับเดี๋ยวแวะ
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะทันทันไหมทันอ่ะ
โรงพยาบาลเดี๋ยวกลับไปก่อนก็ได้
ทันไหมเนี่ย
อาจจะทันอาจจะทันอาจจะทันโอเค
ทันทันทัน
อ่าทันทันทัน
แหม่คุณตำรวจน่ารักมาก โอเคกระเป๋าแล้วนะฮะ
สี่เจ็ดสามครับพี่ตัส
สี่เจ็ดสามทั้งหมดมันเป็นเท่าไหร่นะพันหนึ่งแล้วกัน
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ซ่อมหรือยังเอ้า
ขอบคุณครับ
ยังไม่ได้ขึ้นซ่อมแล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้น
อ๋อซ่อมซ่อมซ่อมขึ้นขึ้นขึ้น
โอเค
เห็นขวามือไหมเห็นขวามือไหม
ฮะ
สะพานขวามือ
โอเค ขวาหน้าหรือขวานี่โอเค
นี่ขวานี่ขวานี่เลยขวานี้ขวาเลยขวาเลยเออตรงไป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 เออ
ไป ไปแล้วคุณตำรวจขอบคุณครับ
โอเค
โอเค
ตรงไปตรงไปสมาธิสมาธิ
สมาธิอยู่ตอนนี้สมาธิอยู่
ตรงไปตรงไปใส่เลยใส่สุดเลยใส่สุดตรงไปเรื่อยๆยาวๆใส่สุดเลยใส่สุดตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวบอกตรงไปก่อนตรงไปก่อน
ใส่สุดเหรอ โอเค
ยึกยักหน่อยยึกยักหลบหน่อยยึกยักหน่อยยึกยักเออทำท่าสนุกเออ
เฮ้ยทำไมทำไมมันเหมือนไม่ได้ซ่อมเลยวะ
ซ่อมซ่อมซ่อมใหม่ขนาดนี้
อ๋อโอเคโอเคได้ซ่อมแล้ว
แยกนี้ยังแยกนี้ยังแยกนี้ยัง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  ไปตรงไปชิดขวาชิดขวาชิดขวาเปลี่ยนเสาโทรศัพท์ไหมเสาไหมเบาๆ
เสาโทรศัพท์ไหนวะ
โค้งโค้งขวาขวาชนนี่ชนชนขวาชนนี่ไตไตไตดิไตลงไป
ชิบหายแล้ว
เย้ วนไปใหม่วนใหม่ตรงไปตรงไปตรงไปเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
ชิบหายแล้ว
ตรงไปตรงไปเฮ้ยตำรวจเขาพลาดตำรวจเขาพลาดตำรวจไปเลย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 ขวาขวาขวาเข้าป่าเข้าป่า
เอ้า ตำรวจหายไปไหนอะตำรวจ โอ้ยเชยเข้านะ
ป่าไปทางขวาเข้าป่าไปทางขวาเร็วแอบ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 เร็ว
โอเคโอเคโอเค
แอบแอบแอบผมแอบผมแอบผม นี่นี่ เป็นไงเห็นไหมขายยาจุดหนึ่งรอด
เขาพลาดเหรอ
inbox ต้องเข้าแล้ว inbox ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้
เขาพลาดว่ะ
ตาร์ทที่ไหนอะพี่
เขาคิดว่าเราจะลง
จะขอพามาขายจุดห้าเอาเต้าหู้มา
เจ็ดเจ็ดเคเอาแล้ว
รอดด้วยบอกไปด้วยรอดด้วยบอกด้วย
รอดด้วย เชี่ยรอดด้วย
เจ็ด เค
จะขอพาไปสอนแต่ว่ามันเป็น challenge อะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหมันว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงตำรวจมา ได้ยินเสียงแว่วๆ โอเคสิงโตเดี๋ยวว่ากันนะเดี๋ยวว่ากันนะ สิงโต
สวัสดี YouTube ก่อนพี่เร็วสวัสดี YouTube ก่อนเร็ว
สวัสดี YouTube แล้ว
เออแม่งสวัสดีมาแน่นอน YouTube มาแน่นอนสวัสดี YouTube ก่อนเร็ว
YouTube ไหน Facebook หรือ YouTube เดี๋ยว
เออ เอ้ย YouTube ที่เฮ้ยเดี๋ยวเราได้ไฮไลท์ไงได้ดูไฮไลท์ไงเออทักทายด้วยทักทายด้วย
Facebook อ๋อโอเคโอเค โอเค สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะ
เออ
ขอที่ตัดคลิปนี้ไปก็เห็นชัดๆนะว่าเขาเรียกว่าเหินพลาดแต่ตำรวจพลาดกว่า <laughs> แม่งเฮ้ยหนุกว่ะเนี่ยที่อยากได้รถเพราะอยากแต่จริงคันนี้ก็เริ่มเริ่มเหมือนจะพอได้ป่ะวะแต่มันต้องเอาคันใหม่เนาะ
อ่ะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ต้องทำไง
นี่เราต้องรอห้านาทีฮะ
ไอ้ช่างกัน ไปเลยไปเลยชิวแล้วเราชิวแล้วหลุดแล้ว
นี่คือชิลแล้ว
ไปบีบแต่หน้าสอนอได้อีก
มันต้องห้านาทีไม่ใช่หรอ
สิบลูก เฮ้ยไปเลยบีบแต่หน้าสอนอเลย
ไม่ต้องห้านาทีหรอ
บีบแต่หน้าสอนอเลยเอ้ยไม่ต้องเชื่อผมดิได้อีกนะได้หลายลูกเลยนะ
จริงเหรอจริงเหรอ
เห็นด้วยไหมคนดูขับรถไปเย้ยหน้าสอนอได้อีกพี่ได้อีกคนละสิบลูกจากแชทอะ
จริงเหรอ
เออบีบแต่หน้าสอนอเลยเออ
เอามันไม่ต้องห้านาทีเหรอเนี่ยไม่รู้เลย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
แล้วถ้าเขาค้นตัวอ๋อเราขายนี่หว่า
ก็หนีต่อไงแล้วหนีต่อไงแล้วหนี
<laughs> นี่ต่อเดี๋ยว
เออ
<laughs>
อ่าเอาหน้า
หมายถึงไปจอดเลยหรือแค่ขับผ่าน
อาจารย์ก็แค่ตัดโว้ยบีบแต่บีบแต่ได้ตัดโว้ย ตัดโว้ย นู่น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 คันหลังคันหลังคันหลังนู่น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 คันหลังนู่น ใช่ปะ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 โจเซฟอยู่ปะโจเซฟอยู่ปะ อ่า
เออไล่น่าจะไล่เคสอยู่ครับผม
บอกว่าบอกว่าพี่ตั๊ดเขาอยู่สอนอครับบอกงี้เลย บอกว่าเต้าหู้เหลืองอยู่สอนอวอไปวอไป
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมโทรโทรไปหา
เฮ้ยวอเลยดีกว่าเต้าหู้เหลืองอยู่สอนอบอกงี้
แล้วบอกว่าเขาตะโกนแคคตัสโว้ยอย่างเงี้ย
บอกว่ามีเต้าหู้สีเหลืองมาตะโกนว่าแคทตัดโว้ยอย่างนี้ตำรวจว่าไป อ่าบอกมีเต้าหู้สีเหลืองมาตะโกนว่าแคทตัดโว้ยวอไปวอไป เฮ้ยหน่อยนะหน่อยนะ อ่าตำรวจ
<laughs>
ขอ
ไม่เรียกนะ
อ๋อ
อ่า ไปไปพี่ตั๊ด
สงสัยเขาจะมาแล้วว่ะเดี๋ยวนะ <laughs> เหมือนจะมาว่ะรู้สึกรู้สึกได้ว่าเขาเขาก็กระซิบกันอ่ะ <chuckles>
ไปดิไปดิเข้ามือแล้วเข้ามือแล้วต้องไปต่อแล้วจังหวะเนี้ย
เออ อุ๊ย
ลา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  ผมเด็กบึงนาครับ อยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา